อนุสาวรีย์เจ้าพ่อเมืองไชยานะครับ อยู่ด้านหน้าผมนะครับ บรรยากาศนะครับ แต่ขอบอกว่าที่นี่นะครับ ต้นยางนานี่เยอะมากนะครับ พอๆกับถนนสายลำพูนเชียงใหม่เลยนะครับ อายุมากกว่า สองร้อย ปีนะครับ สูงยาวเฉียดฟ้าเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในอนุสาวรีย์นะครับ ไหนๆก็ผ่านมาเป็นครั้งแรกนะครับอำเภอไชยานะครับ พาชมบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ อนุสาวรีย์เจ้าเมืองไชยานะครับ โอ้ลูกหลานเขาถ่ายรูปหน่อยเด้อเจ้าพ่อเอ้ย ขอให้รักษาปกปักรักษามีโอกาสผ่านมาเยี่ยมเยือน ชมบารมีของท่าน ต้นยางโอ้มีต้นใหญ่ๆเลยครับ คุ้มบ้านคุ้มเมืองไชยาให้อยู่รอดสืบไปเด้อ หลานเพิ่งมาเยือนครั้งแรกขอโชคขอลาภขอหวยหน่อยเด้อ เจ้าพ่อเอ้ย ขนหัวลุกวาบวาบเลยอ่ะ ลูกหลานมาขอโชคขอพรนำละเจ้าพ่อเอ้ย มีบุญวาสนาถึงได้มาเจอ ให้ร่ำให้รวยให้ขายของเบิดเด้อมื้อนี้ปู่เอ้ย